เลขเด็ดคนวางเลขสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเรากลับมาพบกับแนวทางหวยไทยนะคะ เป็นแบบสูตรคำนวณนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปหลักหน่วยบนนะคะ ก็เอามาลงให้บนบ้างนะคะ หลังจากที่ลง ล่างไป 2-3 สูตร แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นบนบ้างนะคะ เพื่อให้คุณไม่เบื่อให้คุณผู้ชมไม่เบื่อกันนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ท่านไหนที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ สำหรับสูตรที่ดิฉันให้นี้เป็นสูตรการคำนวณนะคะ มันต้องมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วค่ะ สูตรทุกสูตรนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าเสมอไปนะคะ ในงวดที่แล้ว ก็ สำหรับสูตร ดิฉันดูแป๊บหนึ่ง อันนี้สูตรนี้งวดที่แล้วไม่ได้ลงให้นะคะ ลงให้อีกสูตรหนึ่งนะคะสำหรับ หลัก อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวดิฉันลงให้ต่อนี้เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันลงให้2สูตรเลยนะคะสำหรับหน่วยบนนะคะ จะลงให้2สูตร อีกสูตรหนึ่งก็เดี๋ยวจะลงให้ค่ะ เรามาดูสูตรหลักหน่วยบนสูตรนี้นะคะ ต้องขอแจ้งก่อนนะคะว่าสูตรทุกสูตรมีเข้าและมีหลุดนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าถาวรนะคะ สูตรนี้นะคะก็ไม่ยากเช่นเคยนะคะ ก็จะใช้หลักแสนนะคะของรางวัลที่1นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยของรางวัลที่1คูณ2นะคะ ก็คือเอาหลักหน่วยมาคูณ2นะคะ และไปบวกด้วย หลัก10ของเลขท้าย2ตัวค่ะ 9นะคะ บวกด้วย6คูณ2นะคะ 6นะคะ คูณ2เท่ากับ2นะคะ 2บวกกับ9เท่ากับ1นะคะ 1บวกกับ7เท่ากับ8ค่ะ 8นะคะ 8ลดลงไป1นะคะ เท่ากับ7 8นะคะ บวกอีก1นะคะ เท่ากับ9บวกอีก1เท่ากับ0บวกขึ้นอีก5คงที่นะคะ บวกด้วย5คงที่ เท่ากับ5ค่ะ หวยออกนะคะ7 8 9ล่าง6 4นะคะ เข้าที่ อันนี้เป็นหลักหน่วยนะคะ เข้าที่9ค่ะ หลักหน่วยก็ต้องเป็น9นะคะ เขาก็มาครบเลยค่ะ7 8 9นะคะ งวดต่อมานะคะ ใช้หลักแสนนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ ของรางวัลที่1นะคะ หลักหน่วยนี้คูณ2นะคะ และบวกด้วยหลัก10ของเลขท้าย2ตัวค่ะ9นะคะ คูณ2เท่ากับ8นะคะ8บวก1เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5ค่ะ 5นะคะลดลงไป1เท่ากับ4นะคะ5บวกอีก1เท่ากับ6บวกอีก1เท่ากับ7นะคะ7บวก5นะคะเท่ากับบวก5คงที่นะคะเท่ากับ2ค่ะ หวยออกนะคะ805ล่าง08ค่ะ เข้าที่5นะคะอันนี้เป็นหลักหน่วย เรามาดูงวดต่อมาค่ะงวดต่อมานะคะใช้หลักแสนนะคะบวกด้วยหลักหน่วยของรางวัลที่1คูณ2นะคะ5นี่ก็ไปคูณ2แล้ว หลัก10เลขท้าย2ตัวนะคะ5นะคะคูณ2เท่ากับ10นะคะก็คือ0นะคะ0บวก3เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3ลด1นะคะเท่ากับ2 3บวก1เท่ากับ4 3บวก4บวก1เท่ากับ5 5บวกอีก5คงที่เท่ากับ0ค่ะ หวยออกนะคะ093ล่าง14ค่ะเข้าที่3นะคะ และงวดต่อมาค่ะ หลักหน่วยบนนะคะหลักหน่วยรางวัลที่1นะคะคูณ2บวกกับหลักแสนของรางวัลที่1บวกกับ หลัก10ของเลขท้าย2ตัวค่ะ3คูณ2เท่ากับ6นะคะ6บวก8เท่ากับ14เท่ากับ4บวก1เท่ากับ5 5ลดลงไป1เท่ากับ4นะคะ5บวกอีก1เท่ากับ6 6บวกอีก1เท่ากับ7 7บวกอีก5เท่ากับ2ค่ะ หวยออกนะคะ196ล่าง58ค่ะเข้าที่6นะคะ หลักหน่วยนะคะอันนี้เป็นสูตรหลักหน่วยค่ะ งวดต่อมานะคะหลักหน่วย รางวัลที่1นะคะคูณ2บวกกับหลักแสนรางวัลที่1บวกกับหลัก10เลขท้าย2ตัวนะคะ6คูณ2เท่ากับ12นะคะ2บวก1เท่ากับ3 3บวกอีก5นะคะเท่ากับ8ค่ะ8นะคะลดลงไป1นะคะเหลือ7นะคะ8บวกอีก1เท่ากับ9 9บวกอีก1เท่ากับ0 0บวกอีก5คงที่เท่ากับ5ค่ะ หวยออกนะคะ519ล่าง47ค่ะ เข้าที่9นะคะหลักหน่วยนะคะนี่เป็นสูตรหลักหน่วยนะคะงวดนี้นะคะงวดวันที่1กุมภาพันธ์2566นะคะ ใช้หลักแสนนะคะบวกกับ9คูณ2นะคะ และบวกด้วย10ของเลขท้าย2ตัวนะคะ9คูณ2เท่ากับ18นะคะ8บวก8เท่ากับ16นะคะได้เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0นะคะลดลงไป1เท่ากับ9 0บวกอีก1เท่ากับ1 0บวกอีก1เท่ากับ2 2บวกอีก5 2บวก5คงที่นะคะเท่ากับ2บวก5คงที่เท่ากับ7ค่ะ จะมาไหมนะคะสำหรับวันที่1กุมภาพันธ์2566นะคะสำหรับ90127นะคะ จะมาไหมนะคะสำหรับ ในงวด นี้นะคะอันนี้คือสูตรแรกนะคะอันนี้เป็น หลัก หน่วยนะคะหลักหน่วยของบนนะคะอันนี้ของบนหลักหน่วยบนค่ะเรามาดูสูตรที่2กันค่ะ สูตรนี้นะคะในงวดที่แล้วก็ลงให้อยู่นะคะ หลักหน่วยบนนะคะสูตรนี้ก็งวดที่แล้วลงให้อยู่นะคะก็ยังคงเดินอยู่นะคะ ก็สูตรนะคะก็ไม่ยากอีกเช่นเคยค่ะดิฉันพยายามจะเอาสูตรที่ง่ายนะคะสูตรที่ยากก็เดี๋ยวเอาไว้ตัดตอนหลังเอานะคะ ใช้หลักแสนนะคะของรางวัลที่1บวกกับ หลักหน่วยของรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ9นะคะบวกกับ0เท่ากับ9ค่ะ9บวกไป2นะคะบวก2คงที่นะคะเท่ากับ1บวกอีก2คงที่เท่ากับ3นะคะ หวยออกนะคะ7 8 9ล่าง6 4ค่ะ เข้าที่9นะคะ งวดต่อมาค่ะหลักแสนนะคะบวกด้วยหลัก หน่วยของเลขท้าย2ตัวนะคะ1บวกกับ4เท่ากับ5ค่ะ5นะคะบวกอีก2นะคะ เท่ากับ7นะคะ7บวกกับ2เท่ากับ9ค่ะ หวยออกนะคะ805ล่าง08ค่ะเข้าที่5นะคะอันนี้เป็นหลักหน่วยบนค่ะ งวดต่อมานะคะหลักแสนของรางวัลที่1บวกกับหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวนะคะ8บวก3นะคะเท่ากับ11นะคะ11คือ1นะคะ1บวก2คงที่เท่ากับ3นะคะ3บวก2คงที่เท่ากับ5ค่ะหวยออกนะคะ093ล่าง14ค่ะเข้าที่3นะคะหลักหน่วย งวดต่อมาค่ะใช้หลักแสนนะคะของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยเลขท้าย2ตัวนะคะ8บวก4เท่ากับ2นะคะ2บวกอีก2เท่ากับ4 4บวก2คงที่เท่ากับ6ค่ะ หวยออกนะคะ196ล่าง58ค่ะเข้าที่6นะคะหลัก หน่วยบนนะคะ งวดต่อมาค่ะหลักแสนของรางวัลที่1บวกหลักหน่วยของเลขท้าย2ตัวนะคะ1บวก8เท่ากับ9นะคะ9บวก2คงที่เท่ากับ1นะคะ1บวก2คงที่เท่ากับ3ค่ะหวยออกนะคะ519ล่าง47ค่ะเข้าที่9นะคะ นี่แหละค่ะปัญหางวดที่แล้วมันดับชนเด่นนะคะ9ก็มาเยอะอยู่นะคะสำหรับสูตรของดิฉันแต่ว่าเลขดับมันดันชนเด่นคือสูตรเลขดับหลุดนะคะสำหรับในงวด ที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานี้เลขดับของดิฉันได้หลุด ก็คือจากที่ปกติหลุดเมื่อปีที่แล้วหลุดแค่ ไม่ใช่เมื่อปีที่แล้ว32งวดหลุดไป3งวดก็คืองวดที่แล้วก็จะเป็นหลุดไป4งวดนะคะสำหรับเลขดับของดิฉันแต่ปกติแล้วเลขดับถ้าเขาหลุด1งวดงวดต่อมาเขาจะไม่หลุดต่อนะคะ งวดต่อมาเขาจะดับจริงๆนะคะเขาจะไม่หลุดต่อในงวดนี้ก็ มาดูกันว่ามันดับมันจะชนเด่นอีกไหมนะคะ จะใช้หลักแสนรางวัลที่1นะคะบวกด้วยหลักหน่วยของเลขท้าย2ตัวค่ะ8บวก7นะคะเท่ากับ15นะคะ15ก็คือ5นะคะ5บวก2คงที่เท่ากับ7ค่ะ7บวก2คงที่เท่ากับ9ค่ะ5 7 9ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เข้าที่5 7 9นะคะว่าจะเข้าไหมนะคะสำหรับวันที่1กุมภาพันธ์2566นี้นะคะ อันนี้คือสูตร2นะคะเดี๋ยวเอาสูตร1มาเทียบกันนะคะแต่ก็ยังอยากเตือนไว้ก่อนว่า เลขที่ชนกันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาเสมอไปนะคะ ต้องเตือนไว้ก่อนว่าเลขที่ชนกัน เพราะว่ามันก็มีกรณีที่เลขที่ชนกันไม่มาแต่เขากลับมา2สูตรนี้กลับมาจับคู่กันอย่างนี้นะคะมันก็เคยมีมาแล้วนะคะกรณีนี้ นี่ค่ะ2สูตรนี้นะคะ นี่คือหลักหน่วยบนทั้ง2สูตรนะคะ คุณผู้ชมก็ดูได้งวดนี้ก็จะชนกันที่7กับ9นะคะชนกันที่เลข7เลข9แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะหลักหน่วยบน เขาอาจจะไม่ได้มา7กับ9ก็ได้เขาอาจจะ มีเลขอื่นที่ไม่ใช่7กับ9ชนกันก็ได้ชนกันเลขนี้ก็ได้ชนกันกับเลขนี้ก็ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะอย่างงวดก่อนหน้านี้ก็ ชนกันที่9ชนกันที่6ชนกันที่3นะคะ ชนกันที่5ชนกันที่9ก็มันจะมีงวดที่ถัดขึ้นไปอีกที่มันไม่ได้ชนกันนะคะ เขาอาจจะมาจับคู่กันก็ได้ ในงวดนี้นะคะสำหรับหลักหน่วยบนชนกันที่9และ7ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้คุณผู้ชมนะคะ อันนี้เป็นหลักหน่วยบนนะคะสำหรับ สูตรอื่นๆเดี๋ยวดิฉันจะทยอยลงให้นะคะ แต่ว่าสูตรอาจจะน้อยลงนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาจริงๆค่ะ เดี๋ยวตอนชุดสรุปก็จะมาสรุปให้นะคะ แต่จะเอาสูตรอื่นๆที่ดิฉัน มีอยู่มาตัดเทียบกัน แต่จะไม่ทำเหมือนคราวก่อนละที่ไปตัดดับไปตัดอะไรอย่างนี้ไปตัดเอาแต่เลขที่มากที่สุดมานะคะ เพราะบางครั้งเลขที่มากที่สุดก็ไม่ได้มาเสมอไปนะคะ ก็จะเอาชุดเด่นๆ ชุดที่เดินนานๆมาเทียบกันค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ